สู้ค่ะ สิบสามสิบค่ะ เราจะเอามือเขาดีไหมคะ
ดีค่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ่ะพี่ออมให้เขาหน่อยนะ อุ๊ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ออมให้เขาอะค่ะ สิบสามสิบเอ็ด เดี๋ยวมันจะไม่สนุก อะไรอะทำอะไรหรอ เลยหัวจ้า เลยหัวจ้าจ้าเลยหัวจ้า ปิ๊กเซอร์ใหม่จ้า
เลยหัว
มองไม่เห็นลูก สิบสามสิบสามสิบเอ็ด ลูกหลอกค่ะ สิบสี่สิบเอ็ด น้ำลายกระเด็น
ดูท่านางเสิร์ฟนะคะ ดูท่านางค่ะ
เซ็กพอย
ดูนางเสิร์ฟนะคะ ดูนางเสิร์ฟใหม่อ่ะ
เอา เอา ไม่ลงค่ะ yes ชนะแล้วค่ะพี่ สิบห้าสิบเอ็ดค่ะ
ชัยชนะอันนี้ไงอ่ะพูดอะไรกับกล้องหน่อย
ก็สงสารทีมนู้นมากเลยอะค่ะ ที่ว่าเล่นเท่าไหร่ก็แพ้ คือ
เราโกงเขาเปล่า
ไม่มีค่ะ ยายาดีใจมากที่ชนะ แต่ก็รู้สึกเสียใจที่ทำให้เขาเสียใจอะค่ะ เขาแพ้
ไม่ได้โกงใช่ป่ะ
ไม่ค่ะใสๆเลย
ไม่ไม่มีนอกมีใน
ยังไงก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนออกกำลังกายนะคะ ก็ การแพ้ชนะเนี่ยมันเป็นแค่เกมนะคะเพราะฉะนั้นยายาก็จะให้กำลังใจทีมนั้นค่ะ สู้ต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไม่ต้อง
เดี๋ยวมันก็เดินไปกิน
อ่ะพี่อ่ะ โอ้ยเหนื่อยมากมาก